สวัสดีครับ วันนี้น้องวินจะมาชวนทุกคนเข้าใจเรื่องขั้นคู่ครึ่งเสียง diatonic และขั้นคู่ครึ่งเสียง chromatic กันครับ ชื่ออาจจะฟังดูยากแต่จริงๆ แล้วเข้าใจได้ง่ายมาก เริ่มจากขั้นคู่ครึ่งเสียง diatonic หมายถึงขั้นคู่ของเสียงที่สะกดชื่อตามลำดับตัวอักษร และตัวโน้ตทั้งสองต้องไม่ใช้ตัวอักษรซ้ำกัน เช่น A กับ B flat หรือ E กับ F แบบนี้ครับ เสียงจะห่างกันครึ่งเสียง แต่สะกดต่างตัวอักษร ใช้หลักนี้ในการสะกดโน้ตในบันไดเสียง major และ minor ครับ ส่วนขั้นคู่ครึ่งเสียงโครมาติก คือขั้นคู่ครึ่งเสียงที่สะกดด้วยตัวอักษรเดียวกัน อย่างเช่น A กับ A sharp หรือ E กับ E sharp จะเห็นว่าชื่อเหมือนกัน แต่แค่เพิ่มเครื่องหมาย sharp หรือ flat ครับ รูปแบบนี้เรามักใช้ในบันไดเสียง blues หรือ diminish ครับ สรุปง่ายๆเลยครับ diatonic ตัวอักษรต่างกัน chromatic ตัวอักษรเหมือนกัน แต่ทั้งคู่ห่างกันแค่ครึ่งเสียงเท่ากันเลย ถ้าเข้าใจ สองคำนี้ได้ก็จะอ่านโน้ตและเข้าใจสเกลได้แม่นขึ้นแน่นอนครับ อย่าลืมกดติดตาม Catsiverse ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดนตรีสนุกๆ จากน้องวิน ขอให้มีความสุขกับการเล่นดนตรีนะครับ